สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาเน้นสองตัวล่างค่ะ สองตัวล่างเมื่อ ลงให้ครั้งที่แล้ว เขียนตกค่ะ เขียนเป็น1 ธันวาจริงๆนะมันเป็น16 ธันวา อันนี้แอดก็จะมาเน้นให้นะคะ ลงไว้ให้16ชุด ก็จะเป็น เดี๋ยวนะคะ เราก็จะมาเขียนกันใหม่ ชุดเน้นๆเลย ก็16 ธค 65 สองตัว ล่าง เน้นชุดนี้ด้วยชุดนี้ค่ะ เขียนกลับให้นะคะเพราะคิดว่า6น่าจะมาเป็นหลัก6น่าจะมาเป็นหลัก10 6 8 3 8 4 8แต่อย่าลืม เล่นตัวกลับไปด้วยนะแต่คิดว่าหลัก4หลักเนี่ย จะมาในหลักที่แอดตั้งนี่แหละค่ะ แล้วก็9 4 4 9นะคะ อย่าลืม แอดมาตั้งกลับให้นะคิดว่ามันน่าจะมาเป็น5เป็นหลัก10อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็59ค่ะ แล้วก็69 69อันนี้แอดเน้นไว้ให้ตอนนั้นมัน05กับ58แล้วก็จะมีเพิ่มมาอีกก็คือ กันไว้นะคะ ก็คือ16กับ18สองตัวล่างนะคะ อันนี้ลงให้ครั้งแรกนะแอดเน้นให้มาเน้นให้ ก็มาเน้นให้เป็น เหลือจาก16ชุด จาก16ชุดก็จะเหลือ6 7 8ชุด ที่ว่า น่าเล่นนะคะ ชอบนี่ 8ชุดค่ะ แอดทำคลิปไม่ยาวนะคะทำสั้นๆเพราะว่าเดี๋ยว2ตัวบนจะมาลงให้ อีกคลิปหนึ่ง อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะก็มีเพิ่มมาแค่จากที่ลงไปครั้งแรกมีเพิ่มตัวกันมาเนี่ย16กับ18เนี่ยนะคะ แต่หลายๆสำนักให้ชนเลขนี้เด่นนะ16เนี่ย อย่าปล่อยนะคะเล่นกันไว้ด้วย16เนี่ย แต่แอดชอบเนี่ย86 6886เนี่ยกลับด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อที่แล้วเราลงไว้ให้เนี่ย แต่ว่า กลัว FC ไม่กลับเลยมาตั้งให้ใหม่ กลับเป็นตัวกลับให้นะคะ เล่นกลับด้วยแต่ว่าเนี่ย คือเน้นค่ะ6 7 8ชุดเนี่ย เน้นเล่น2ตัวล่างนะคะ อันนี้ก็เป็นแต้ม ที่ให้ไว้นะคะ อันนี้เด่นค่ะแต้มเด่น ให้กันหลายสำนักมากค่ะ แต่ว่าเอาที่แน่ๆมาให้ คิดว่างวดนี้คงไม่หลุด เพื่อนๆก็ชอบชุดไหนก็ดึงไปนะคะมีแต้มดีๆหรือมี เด่นดีๆก็มาดึงไปตัวไหนไม่รักไม่ชอบก็เล่นติดกันทุนนะคะ แนะนำให้เล่นกันทุนได้บ้าง ถึงจะไม่ได้กำไรก็อย่าให้ขาดทุนเล่นไว้ โอเคค่ะเพื่อนๆ แค่นี้นะคะว่าลงคลิปสั้นๆค่ะสรุปมีเพิ่มมาแค่2ชุด16เพราะว่าหลายสำนักให้ชนกัน16มากเลย อันนี้ก็เป็นกฎ ระเบียบนะคะ ก็ แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ